นี่คือ สาม สารอาหารหลักเมื่อเราได้รับเวลารับประทานอาหาร มีไขมัน โปรตีน และคาร์โบไฮเดรต โปรตีนเป็นสารอาหารหลักที่ใช้ในการซ่อมและสร้างกล้ามเนื้อ ส่วนไขมันคาร์โบไฮเดรตคือส่วนที่เอาไปสร้างเป็นพลังงาน เวลาร่างกายจะเลือกว่าจะสร้างพลังงานจากแหล่งไหน ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน ถ้าอินซูลินในเลือดสูง ร่างกายจะสร้างพลังงานจากกลูโคส ถ้าอินซูลินต่ำ ร่างกายจะหยิบไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงาน ถ้าเกิดการเผาผลาญจากสองสารอาหารนี้สลับกัน ร่างกายเราคงไม่มีการสะสมไขมัน โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ร่างกายคนส่วนใหญ่อยู่ในโหมดใช้พลังงานจากกลูโคส จากการที่เราทานอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตมากและถี่เกินไปทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายจำเป็นจะต้องเอาน้ำตาลออกจากเลือด เพราะไม่อย่างนั้นร่างกายจะแย่ จึงส่งฮอร์โมนอินซูลินมาเพื่อกดน้ำตาลลงไป ปริมาณน้ำตาลพุ่งมากแค่ไหน ฮอร์โมนอินซูลินจะพุ่งมากกว่าค่ะ อินซูลินสูงแบบนี้ไปนานๆ ร่างกายจะอยู่ในโหมดใช้น้ำตาลแทบจะตลอดเวลา และสะสมไขมันไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยเอามาใช้
และจะเกิดอาการที่เรียกว่าดื้อต่ออินซูลิน
ถ้าเป็นอย่างนี้มานานจะมีอาการอ่อนเพลีย ถึงแม้จะนอนเยอะกินเยอะแล้ว จะมีรอยคล้ำที่ลำคอ จะมีติ่งเนื้อ จะมีไขมันที่หน้าท้อง จะพัฒนาไปสู่โรคร้ายแรงที่เรื้อรัง แต่รู้ไหม เราสามารถลดความเสี่ยงจากโรคเหล่านี้ได้ โดยการ หนึ่ง ทานไฟเบอร์ก่อนอาหาร สอง ทำ intermittent fasting สาม ออกกำลังกายเบาๆหลังทานอาหาร สี่ เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในตัวเรา แค่นี้ก็เปลี่ยนร่างกายเป็นเตาเผาไขมันได้แล้วค่ะ อยากให้ใครเผาไขมันแชร์ให้คนนั้น